วันนี้เสือเรามาพบเป็นหญิง ใครมันจะกลิ่งก่อนกัน ก็ลองมาประชันเชิงชาย ให้ว่าฝ่ายใครแล้วมันจะเช่า
ไม่ใช่มาเยือนบอกนะไอ้เพื่อนยาแต่ที่ยกทัพมานะมีเป้าหมาย นะสิ่งที่มุ่งหวังและตั้งกันเอาไว้ นั่นก็คือยาใจเมียเก่า ไม่ใช่หัวหมอจะมาขอเมียแล้วไปเป็นคู่คลอเคลียชั่วคราว เบื่อเมียยังมหาราชา เบื่อแล้ว เอาเบื่อแล้ว มันมาให้กับเพื่อนบ้างเลย ได้ป่ะ
เจ้าเป็นคนยุแอดฟ้า
เดี๋ยวกูจะตัด คอต่อ แล้วส่งให้ป้อ เต็กตึง อย่าคิดดื้อดื้อ
ไม่เข้า ตัดไม่เข้า
อวดดี เดี๋ยวจะเป็นผี ถูกเผา
อย่าคิดเหยียบเขตประเทศข้าเมื่อมาถึงข้า สงครามฟังคำกล่าวไทย เราไม่คันคาม
ระวังด้วย
ฟังคำกล่าวไทย เราไม่คันคามอย่าคิดทำตามโง่เขลา
เฮ้ยมันมาเยอะกว่าเราได้ไงวะเนี่ย
ไม่
ไปขนพวกเรามาอีก
เดี๋ยวจะสิ้นดวงถูกทะลวงด้วยดาบและมึงต้อง ถูกทับโดนผ่า ถึงมึงจะเก่า ให้เราก็กล้า จะไม่ ชักช้า อับเฉา
ว่าไงท่าน
ความเป็นเพื่อนขอเพียง
อืม
เหลือไว้แค่เพียงเป็นมาน
คิดให้ดี
ไอ้เพื่อนน้ำมิตร ให้ผิดคำมัน มาสร้างเรื่องอันอือเช้า
เสื้อยับหมด
ไอ้ยุคขยี เพื่อนกัน มึงคง นอนฝัน นอนเปล่า
กระชากหัวใจพวกมันออกมาทีละดวง
ระวังตัวให้ดีเราทหารของข้า
แพ้ไปหนึ่ง ลุยเลยเอาไปเยอะ
โอ้โหเก่งอยู่ตัวเดียวเลยมึงเนี่ย
แพ้ก่อน มา ลุยเลยท่านราชครูนะสอนให้มันรู้ถึงความเก่า
ไงล่ะ ก็คิดว่าแน่
อ้าวเฮ้ย
ทำไม
เมืองนี้หนุ่มกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
โอ้โหมันหาว่าครูกูแก่นี่เฮ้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  ไปให้น้ำเกลือก่อนโคไปให้น้ำเกลือก่อนมึงเจอกับกูแน่ถ้ามึงไม่ยกมหาราณีให้
ผู้ชมครับ มหาราชาแพ้พ่ายกับยุคยี
เลือดเปิดมือเลอะเทอะหมด
ในเมื่อเราแพ้ท่าน ก็ฆ่าเราเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจร้อนดิ ไม่ต้องรีบตายที่มาไม่ต้องการชีวิตต้องการแค่เพียงมหาราณีเมียของท่าน เบื่อเมียแล้วทำไมถึงไม่ยกเมียให้กับข้าล่ะ
ขยกดีเพื่อน
อืม
เราเป็นเชื้อกุมารชาติ
ยกให้ข้าสิชีวิตจะได้รอด
ใช่ไหนเล่า เจ้าจึงใช้สันดานสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้ว่าของเพื่อน
ชมอีกแล้ว
เราไม่มีวันยกให้เด็ดขาดฆ่าเราให้ตาย
มึงรู้ไหมนับตั้งแต่ที่ มหาราณีเข้าเรือนหอกับมึง กูกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเอาแต่นึกถึงภาพว่ามึงจะต้องกอดอย่างนั้นกอดอย่างนี้หอมตรงนั้นหอมตรงนี้ กูฟุ้งซ่านมากกูขอถามมึงหน่อย ในขณะที่มึงกำลังเข้าพิธีสลุมพร มึงใช้พระหัตถ์ข้างไหน โอบกอดร่างของมหาราณีวะ
มึงถามทำไม
อยากรู้ไหม
เป็นผู้ชาย เขาต้องใช้มือขวาสิวะ
ดี ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้ไป มึงจะไม่มีพระหัตถ์ข้างขวามอบไออุ่นให้กับมหาราณีได้อีกแล้ว
อย่านะโอ้ย โอ้ย ไอ้ทุรยศ ไอ้เพื่อนแล้ว
อืม
ฆ่ากูเลย
เท่านี้ยังไม่สะสมแก่ใจของกูหรอกเว้ย เฮ้ย
ฆ่ากู
ยังไม่สายกับการที่มึง จะยก มหาราณีให้เป็นคู่ครองของกูแล้วกูจะไว้ชีวิตมึง
ทุย มึงฆ่ากูดีกว่า กูยอมตาย คนเรา ฆ่าได้ แต่หยามไม่ได้ มึงจะมาหยามกูโดยการแย่งเมียกูมึงก็ฆ่ากูซะ
นะ ถ้าหากว่ามึงอยากจะตายมึงจะได้รับสิทธิ์นั้นจากกู
เอาสิวะ มหาราณี มหาราณีน้องมาทำไม
ทรงได้โปรดหยุดก่อนนะเพคะ
มหาราณี
น้องมาทำไม
ข้าคิดว่าข้าจะไม่มีโอกาสได้ยนโฉมเจ้าซะแล้ว ข้าบุกน้ำข้ามเขตมาหาต้องการจะเอาชีวิตผู้ใดไม่เพียงแต่ต้องการอยากจะได้วรกายของเจ้าเคียงคู่อยู่ประคองกับข้าพยุคยิน
ไอ้
เจ้าพี่
ไอ้คอย
อย่า
โอ้ย
อย่า
โอ้ยโอ้ย
เจ้าพี่เจ็บไหมเพคะ
ทำการแล้วยังจะอวดดี
พระน้องมาทำไม
ทรงได้โปรด
ข้าปรารถนาในตัวของเจ้า
ขอเดชะองค์กษัต พยุคขยีผู้ยิ่งใหญ่ ฉะไหนในพระองค์จึงพาทหารมาตั้งมากมาย ต้องมาล้มตายเพียงเพื่อผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นเหรอ
ถ้ารักเจ้า ถ้าไม่เป็นเพราะว่าความรักที่ข้ามีต่อนาง มีหรือข้าจะยกกองทัพมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ดวงใจของหม่อมฉันมีคนครอบครองอยู่แล้ว ก็คือมหาราชาได้ยินไหม
ให้ตายดิ คำก็มหาราชาสองคำก็มหาราชาข้าอยากจะรู้นะ มันดีกว่าข้าตรงไหน ถ้าปี๊ดปาดกว่ามันฮอร์โมนของข้าก็เข้มข้นกว่ามัน
มึงรู้ได้ไง
ทำไม
มึงรู้ได้ไงมึงไม่เห็นเหรอ
กูเดาเอาดูสารลูก
สิ่งที่มึงคิดอาจจะไม่เป็นอย่างที่มึงเห็นก็ได้
อืมกูสัก
เราทั้งสองคนรักกัน ทรงได้โปรดถอนทัพกลับไปเถิด
คำก็รักสองคำก็รัก งั้นข้าขอถามเจ้าหน่อยเถิดก่อนที่เจ้าจะมีความรักกับมหาราชา เจ้าสองคนสื่อความรัก กันทางไหน
พระองค์อยากรู้หม่อมฉันก็จะบอกให้ ความรักของเราทั้งสองคนนั้น ไม่ต้องบรรยายเป็นคำพูดออกมา แค่เราทั้งสองคนมองตากัน เราก็รู้แล้วว่าเรารักกันได้ยินไหม
แสดงว่าถ้าตราบใดสองตาของเจ้ายังมองเห็นมหาราชาเจ้าจะไม่มีวันเลิกรักมันนี่งั้นจากนี้ไปเจ้าจะไม่มีดวงตาได้เห็นคนที่เจ้ารัก
อย่านะ
พายุขยี
ขยกขยี
หมายใจทัพติดตามทัพมหานาวี
ขยกขยี ขยกขยี
เดี๋ยวพ่อ
เป็นเวลาเดียวที่บาสลองมาพบเข้า
จะลองเจ้ามาทำไม
มันใช่ไหม
บาสลา
มาทำไมนะลูก
กลับไปลูกมาทำไม
เพราะมันใช่ไหมไอ้แก่คนนี้ใช่ไหมที่มันทำร้ายเด็กพ่อแล้วก็เด็กแม่
เสียชื่อ
ลง
กลับไปบาสลอง
มันถีบหนูหัวตลอด
หนีไปลูกสีจันทรา
สีจันทรา
อยู่ไม่ได้
ไอ้แก่
หนีไปลูก
กล้าทำร้ายคนไม่มีทางสู้ถ้าแน่จริงมาสู้กับหนูสิ
ก็เอาสิถ้ามึงคิดว่าดาบในมือของมึงคม เข้ามา
ก็เอาสิวะ
บาสลาอย่าลูก
ไอ้ขยุกขยี ไอ้ชั่ว นึกทำได้ในการเด็ก ไอ้หน้าตัวเมีย
อย่าทำลูกฉัน
อย่าทำลูกกู ไอ้ มึงอย่าทำลูกกู ไอ้เลว
นี่ขนาดว่าแขนมึงด้วนนะลุงยังตัดแขนมึงขามึงด้วยก็ดีอ่ะ
มึงอย่าทำลูกกู
บาสลา
บาสลองตีลังคาหนีไปลูก
ฆ่ากูสิวะ
ใจมึงกล้ามากเลย ขนาดพ่อมึงยังสู้กูไม่ได้ นับภาษาอะไรไก่เด็กปากยังไม่สิ้นกินน้ำนมยังมึง มึงชื่ออะไรไว้หนู
กูเชื่อบาเขาลอง
ไอ้บาสลง เด็กใจกล้าอย่างมึงกูชอบ แต่น่าเสียดายมึงเด็กเกินไป ไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของกู แต่เมื่อมึงกล้าปากดี ทำไมสั่งสอนซะบ้างจะถือว่าเป็นการเคยตัว งั้นก่อนที่กูจะลากไปจากสถานที่นี้กูจะมอบรอยจารึกไว้บนหน้าของมึง ยามใดมึงได้ส่องกระจกมึงจะได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าของมึงมันเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของกูพายุขยี้
มึงอย่านะมึงอย่า
ทำอะไรกู
มึงอย่ามึงอย่า บาสลองเป็นยังไงบ้าง
เหมือนน้ำมาเหน็บมันเจ็บปวดเหมือนถูกหัว ด้วยแส้
บาสลอง ตามพ่อมาทำไม
ก่อนมันจะจาก มันฝังรอยแผล ตกเป็นผู้แพ้ คนพาล มันมาข่มขู่ ดูแค้น ให้สุดแสน ข้องขัด กูต่อเมื่อไร จะไปกำจัดขอตั้งจิตขึ้นอธิษฐาน มึงจะไปเกิด ชาติไหน กูจะ ตามไปถึงถิ่น ถ้ามึงไปเกิด ที่เมืองจีน กูก็จะปีนขึ้นบ้าน มึงจะเป็นหมู เป็นเม่น กูก็จะเป็น ผ่านภัย มึงจะเป็นกา เป็ดไก่ กูจะตามไป ลามผ่าน จะขอเกิดเป็น พญาเหี่ยว แล้วบินไปเที่ยว กบาล
ความแค้นของบาสลอง ให้สัตย์ปฏิญาณเอาไว้ ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ไอ้พายุขยีคือศัตรูตัวสำคัญ
เจ็บไหมลูก
เสด็จพ่อเข้าเมืองเถิดพะยะค่ะ
แฟนผู้ชมที่เคารพรัก